เรามีเบื้องหลังจากกองละคร มนรักหนองผักกะแยงนะคะของค่าย Act Art Generation พี่ออฟแล้วก็พี่แดงธัญญานะคะณเดชน์และก็โบเมลดาค่ะตอนนี้ถ่ายทำละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฝนฟ้าก็ตกด้วยเรื่องนี้การถ่ายทำมีปัญหากันหรือเปล่านะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับผมมนต์รักหนองผักขะแยงนะครับก็ถ่ายทำมาได้สักประมาณหนึ่งแล้ว
ก็เปียกค่ะเปียกค่อนข้างเปียกอยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็พวกพี่ๆคนที่เป็นคนจัดคิวก็ต้องปวดหัวหน่อย
ใช่ก็มียกไปหลายฉากเหมือน่กันบางทีเจอฝนเอาไม่อยู่จริงๆอะไรเงี้ยพายุเข้าเงี้ยครับก็ต้องยกไปแล้ว
นิดใช ใช่
ก็มาหาคิวถ่ายกันใหม่
พอเขาหยุดปั๊บเราออกพอเขาตกปั๊บเราเข้าอย่างเงี้ยหาจังหวะกันพี่ออฟขยันมาก
ดอด้วยไง ใช่เดินเดินตลอด
เดินเก่งมากแล้วบอกรายละเอียดเก่งมาก
เดินเดินมาดูหน้าเซตตลอดใช่ครับบีก็จะบอกว่าวอไปก็ได้นู่นนี่อะไรเงี้ยแต่พี่อ๊อฟก็จะแบบ
ขอเดิน
ไม่เอาพ่อจะเดินมา
แต่ดีแล้วนะคะได้ออกกำลังกายด้วย
อะไรเงี้ย ถูกต้องไม่ดูเลย
ไม่ดุค่ะไม่ดุส่วนใหญ่ น่ารักค่ะน่ารัก
ชอบเล่นตลกให้ฟังมากกว่า
แต่น่ารักแต่โดนบ่อยมากเลยโดน
อะไรเหรอ
น่ารักใส่
โดนน่ารักใส่
น่ารักจริงๆเลยพี่ออฟ
เสียงสูงเลยก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงนะครับผมนักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็รวมถึงทีมงานผู้กำกับนะครับรับรองว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่ สนุกมากๆแล้วก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวอีสานที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นสารคดีเลยแต่ว่าเป็นเรื่องราวชีวิตที่แบบเป็นมุมมองของแต่ละครอบครัวน่ารัก
อบอุ่นแน่นอนค่ะ
ใช่
มีความคืบหน้ามาฝากนะคะสำหรับใครที่คิดถึงกองละครกองนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทีมผู้จัดนักแสดงมนต์รักหนองผักกะแยงด้วยนะครับ